สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily WealthPodcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาปิดในแดนบวก นำโดยแรงเข้าซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงาน หลังจากราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ตลาดยังขานรับกับดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐที่ขยายตัวแข็งแกร่งเกินกว่าที่คาดการณ์ โดยเฟดสาขานิวยอร์กระบุว่า ดัชนีภาคการผลิตปรับตัวขึ้นสู่ระดับ สามสิบสี่จุดสาม ในเดือนกันยายน สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ สิบแปด ซึ่งได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อใหม่และการจ้างงาน รวมทั้งความเชื่อมั่นของบริษัทในภาคการผลิตค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมกำหนดนโยบายการเงินของเฟดในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ เพื่อรอดูสัญญาณการปรับลดวงเงิน คิว อี และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาดการณ์ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ตลาดปิดในแดนลบ นำโดยหุ้นในกลุ่มสาธารณูปโภคและกลุ่มสินค้าหรูหรา ขณะที่นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลดลง หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี แด็ก ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดลดลง ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนลบ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิปิดลดลง ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ จากแรงเทขายทำกำไรของนักลงทุน หลังดัชนีทำระดับสูงสุดใหม่ในรอบ สามสิบ ปี ขณะที่มีการรายงานยอดส่งออกในเดือนสิงหาคมของญี่ปุ่น ออกมาขยายตัวเป็นเดือนที่ หก ติดต่อกัน ที่ระดับ ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ซึ่งชะลอตัวลงจากเดือนก่อนหน้า และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ โดยส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบมาจากภาวะการขาดแคลนชิปทั่วโลกค่ะ สำหรับตลาดหุ้นจีน ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดลดลง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังตัวเลขเศรษฐกิจจีนออกมาชะลอตัวลง จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนสิงหาคม ออกมาขยายตัวเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน น้อยกว่าที่คาดการไว้ค่อนข้างมากที่ระดับ เจ็ดจุด สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนในเดือนสิงหาคม ออกมาปรับตัวขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบรายปี ชะลอตัวลงจากเดือนก่อนหน้า และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ซึ่งถือเป็นการขยายตัวที่อ่อนแอที่สุด นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มาต่อกันที่ดัชนีหังเส็งตลาดหุ้นฮ่องกง ที่ปรับตัวลงถึง หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลงแรงที่สุดในภูมิภาคเอเชีย นำโดยการปรับตัวลงของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากนโยบายของภาครัฐ ขณะที่มีรายงานว่ามาเก๊า ซึ่งเป็นศูนย์กลางการพนันที่ใหญ่ที่สุดของโลก อาจกลับมาดำเนินนโยบาย Social Distancing ที่เข้มข้นขึ้นอีกรอบค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ ที่ปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สี่ โดยปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับแรงหนุนมาจากกระแสเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ และสำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ของบ้านเราปิดบวกไป ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดลดลง ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังราคาทองคำปรับตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขานรับสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่หกค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง แม้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดหุ้นยุโรป ปรับตัวลดลงมาบ้างแล้ว แต่ยังอยู่ในระดับสูง ซึ่งอาจจะมีแรงเทขายเพื่อลดความเสี่ยงออกมา ก่อนการประชุมเฟดในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ โดยคาดว่าหากตลาดปรับตัวลดลงมาประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นจังหวะเข้าซื้อในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่นกองทุนเปิด Principal ยู เอส Equity กองทุนเปิด เค แทม European Equity Fund กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี China Equity และกองทุนเปิด Principal Vietnam Equity ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ